วิธีลดผมร่วงผมบางแบบแทบไม่ต้องใช้เงินซักบาท ข้อแรกนะครับก็คือหลีกเลี่ยงฟลูออไรด์ครับเพราะว่าฟลูออไรด์เนี่ยมันทำลายเส้นผมนะครับแล้วมันก็ยังก่อให้เกิดสิวบนใบหน้าด้วยนะครับทีนี้ฟลูออไรด์เนี่ยมันมีอยู่ในน้ำประปาครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับต้องเลิกอาบน้ำนะครับผมล้อเล่นนะครับเลิกอาบน้ำคงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะลดฟลูออไรด์น้ำประปาได้นะครับด้วยการซื้อไส้กรองนะครับพวกไส้กรองที่เอามาต่อกับฝักบัวนะครับมันจะเป็นแท่งๆนะครับกรองน้ำก่อนที่จะออกจากฝักบัวนะครับก็จะทำให้ลดอาการผมร่วงจากฟลูออไรด์ได้ครับข้อ 2 ใช้แชมพูที่ไม่มีซัลเฟตนะครับเพราะว่าซัลเฟตเนี่ยมาทำลายโปรตีนทีนี้เส้นผมของคนเราเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยโปรตีนนะครับเส้นผมเนี่ยมันคือโปรตีนเคราตินครับเมื่อซัลเฟตเนี่ยมันทำลายโปรตีนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาผมร่วงผมบางแล้วเรายังใช้แชมพูที่มีซัลเฟตเนี่ยก็จะทำให้มันร่วงและบางมากขึ้นกว่าเดิมได้ขาดเปราะได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นให้เลือกแชมพูที่เป็นซัลเฟตฟรีครับข้อ3นะครับอันนี้ปัญหาคลาสสิกเลยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางและหัวล้านนะครับมันเกิดจากว่าบนหนังศีรษะของคุณเนี่ยมีเอนไซม์ 5 alpha reductase สูงทำให้มีฮอร์โมน DHT สูงครับทีนี้ฮอร์โมน DHT เนี่ยมันคือตัวการที่ทำให้ตัวรากผมเนี่ยมันฟีบเล็กเหี่ยวลงนะครับก็เลยทำให้เส้นผมเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเส้นเล็กนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อคุณปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยตัวรากผมตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะตายลงได้ครับก็ทำให้เส้นผมบริเวณนั้นเนี่ยไม่ขึ้นอีกเลยก็เลยทำให้คุณหัวล้านครับสำหรับคนที่มีปัญหาหัวล้านรูปตัว M นะครับเริ่มเว้าเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วตรงนั้นเนี่ยมันเริ่มเป็นแบบถ้าคุณมองใกล้ๆหนังศีรษะคุณนะถ้ามันเริ่มใสๆแล้วอ่ะเริ่มไม่มีรูขุมขนแล้วอ่ะเริ่มเป็นแบบมันๆวิงๆอ่ะนั่นแปลว่ารากผมของคุณตรงนั้นมันตายถาวรแล้วนะครับมันจะไม่ขึ้นอีกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เพิ่งเริ่มเป็นเพิ่งเริ่มแบบว่าเฮ้ยผมเริ่มน้อยลงว่ะมันเริ่มเถิกขึ้นเรื่อยๆว่ะคุณต้องรีบแก้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับก่อนที่รากผมของคุณเนี่ยมันจะตายอย่างถาวรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูวิธีการยับยั้งตัวเอนไซม์ 5 alpha reductase เพื่อลดฮอร์โมน DHT ลงกันครับวิธีแรกนะครับก็คือใช้น้ำหัวหอมนะครับคั้นแล้วผสมกับน้ำเปล่านะครับครึ่งๆครับ 50-50 แล้วคุณชโลมทาบนหนังศีรษะนะครับทิ้งไว้15นาทีแล้วค่อยล้างออกครับวิธีที่2นะครับก็คือใช้ชาเขียวเช่นเดียวกันนะครับเอาสารสกัดชาเขียวเนี่ยผสมกับน้ำครึ่งๆนะครับแล้วทาบนหนังศีรษะทิ้งไว้นะครับก็จะช่วยยับยั้งเอนไซม์ 5 alpha reductase ได้ครับข้อ3นะครับก็คือใช้น้ำมัน rosemary oil นะครับทาชโลมบนหนังศีรษะทิ้งไว้นะครับอาจจะ15นาทีหรือว่าทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะครับเขาบอกว่าตามงานวิจัยนะครับ rosemary oil เนี่ยให้ผลที่ดีเท่ากับพวกโรเกนเลยครับข้อที่4นะครับก็คือรับประทานอาหารที่มีแร่ธาตุสังกะสีหรือว่า zinc เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าแร่ธาตุ zinc เนี่ยมันจะช่วยยับยั้งเอนไซม์ 5 alpha reductase และลดปริมาณฮอร์โมน DHT บนหนังศีรษะได้ครับซึ่งอาหารที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุสังกะสีนะครับอันดับแรกเลยก็คือหอยนางรมครับและต่อมาก็คือเนื้อสีแดงนะครับแล้วก็สามารถพบได้ในไข่ไก่แล้วก็พวกอาหารทะเลต่างๆนะครับแต่ว่าที่มีมากสุดเนี่ยจะเป็นหอยนางรมกับเนื้อสีแดงนะครับถัดมานะครับก็คือการใช้ Apple Cider Vinegar นะครับหรือน้ำส้มสายชูที่หมักจากแอปเปิลนะครับผสมแค่1ใน3ของถ้วยตวงนะครับกับน้ำ1ลิตรนะครับ ทาบนหนังศีรษะทิ้งไว้นะครับ15 นาทีแล้วล้างออกนะครับตัวนี้จะช่วยปรับสมดุล pH balance บนหนังศีรษะนะครับที่จะเอื้อต่อการเจริญเติบโตและขึ้นของเส้นผมครับถัดมาคือการรับประทานอาหารที่มี trace mineral หรือว่าแร่ธาตุรองเยอะๆนะครับแร่ธาตุรองเนี่ยคือแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการในปริมาณเพียงนิดเดียวนะครับแต่ช่วยในการลำเลียงโปรตีนไปที่รากผมนะครับจะช่วยทำให้ผมเนี่ยเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะครับแร่ธาตุรองก็มีอยู่ในพวกสาหร่ายทะเลปลาทะเลเกลือทะเลก็จะช่วยให้ผมสุขภาพดีขึ้นนะครับและอย่าลืมทานโปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเส้นผมเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตีนนะครับทีนี้วิธีทานโปรตีนเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือตามหลักการของการแพทย์นะครับก็คือให้รับประทานโปรตีน1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะครับอย่างเช่นถ้าคุณน้ำหนักตัว50กิโลกรัมคุณก็รับประทานโปรตีน50กรัมนะครับเป็นอย่างน้อยต่อวันนะครับก็จะช่วยบำรุงแล้วก็ boost เส้นผมให้สุขภาพดีขึ้นนะครับถัดมาก็คือรับประทานวิตามิน B รวมนะครับที่มีส่วนประกอบของไบโอตินอยู่ในนั้นก็ช่วยทำให้ผมหนาแล้วก็แข็งแรงขึ้นลดการขาดหลุดร่วงได้ครับซึ่งวิตามิน B เนี่ยสามารถที่จะรับประทานถ้าคุณไม่ใช้อาหารเสริมนะครับก็รับประทานได้จากพวกยีสต์ธรรมชาตินะครับก็จะอุดมไปด้วยวิตามิน B รวมครับถัดมาก็คือรับประทานวิตามิน D นะครับหรือว่าออกไปเจอแสงแดดในยามเช้าเพื่อรับวิตามิน D บ้างนะครับเพราะว่าในร่างกายเนี่ยเมื่อมันมีความเครียดนะครับมันจะมีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนะครับเจ้าตัวฮอร์โมนตัวนี้มันทำให้เส้นผมเนี่ยร่วงครับเพราะฉะนั้นแล้ววิตามิน D เนี่ยมันมาเหมือนกับแบบว่ามันมาเป็นฝั่งตรงข้ามอ่ะมันช่วยลดคอร์ติซอลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการรับประทานอาหารที่มีวิตามิน D หรือว่าเจอแสงแดดเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องผมร่วงได้ด้วยครับถัดมาคือรับประทานอาหารที่มีซิลิก้านะครับเพราะว่าซิลิก้าเนี่ยจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะครับเพิ่ม blood flow ไปที่รากผมก็จะทำให้รากผมเนี่ยได้รับสารอาหารจากเลือดเนี่ยโดยรวมเนี่ยมากขึ้นครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับสามารถที่จะรับประทานได้จากธรรมชาติจากพืชจากสัตว์ที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับว่าหาจากอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่รู้ว่าจะหาจากที่ไหนแล้วจะกินในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะครับแล้วโอ้โหการไปหามาได้ครบทุกสารอาหารรวมกันเนี่ยมันก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับผมก็มี option นะครับซึ่งเป็นวิตามินผมนะครับที่ช่วย boost ผมเนี่ยที่อันนี้ผมคิดค้นวิจัยขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ทดลองทั้งกับตัวเองทั้งกับคุณแม่ทั้งกับแฟนแล้วก็คนในครอบครัวนะครับทุกคนที่กินเนี่ยก็ผมหนาดกดำเส้นใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ผมยาวเร็วขึ้นอย่างอันนี้ก็คือยาวเร็วมากนะครับเป็นตัวนี้เลยครับจะเป็นวิตามินผมของ Ideal H นะครับที่จะช่วย boost ผมนะครับในเนี้ยก็ได้รวบรวมสารอาหารที่ผมได้บอกมาเมื่อกี้เบื้องต้นเนี่ยครบอยู่ในแคปซูลเดียวนะครับรับประทานอันเนี้ยตอนเช้านะครับแล้วก็อันเนี้ยก่อนนอนนะครับก็วันละ2เม็ดเนี่ยก็จะช่วย boost ให้ผมแข็งแรงขึ้นนะครับเหมาะสำหรับคนมีปัญหาผมร่วงผมบางเพราะว่าจะช่วยได้มากเลยนะครับแล้วก็จะมี hair tonic นะครับตัวเนี้ยจะเป็นที่ทาภายนอกนะครับฉีดหนังศีรษะแล้วก็นวดเพื่อให้มันซึมนะครับเป็นการทาจากภายนอกแล้วก็เป็นการ boost รากผมจากภายนอกนะครับถ้าใช้ร่วมกันเนี่ยทั้งกินทั้งทาเนี่ยก็จะช่วยให้ผมเนี่ยหนาแล้วก็ดกดำขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ตัวอาหารเสริมนะครับเริ่มต้นที่ 1,390 ต่อกระปุกนะครับแล้วก็ตัว Hair Tonic เนี่ยเริ่มต้นที่ 990 บาทนะครับสามารถ add ไลน์ @KruWoody เนี่ยมาสอบถามแล้วก็ปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมมีทีมแอดมินเนี่ยคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมครูวูดดี้สวัสดีครับ